ค่ะ โจทย์แรกที่ท้าทาย ก็คือปัญหา ความยากจนของสังคมไทย ตัวเลขเนี่ยดูเหมือนว่ามีคนจนน้อยลงน้อยลง เพราะว่าเส้นความยากจนนั้นต่ำมาก ถ้าเอามาตรฐานธนาคารโลก สอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อคนต่อวันนะคะ นับ สามสิบ วัน หก สามสิบแปด คือค่าเงินไทย ค่าเงินไทยแข็งขึ้นเมื่อก่อนมัน สี่สิบ สี่สิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ก็เป็น แปดสิบ บาท ต่อวันตอนนี้ก็เหลือเป็น หกสิบ บาท นะฮะหกสิบ บาทเนี่ยนะฮะคิดแล้วเนี่ยนะฮะต่อคนต่อ ต่อวันเนี่ย ก็รวมแล้ว ก็ยัง ก็สูงกว่า ตัวเลขของเรา มาตรฐาน ของ ที่เรามองเห็นอยู่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งดิฉันว่ามันมหาโหดมนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรแต่นี่คือมาตรฐานของ ดิฉันว่าไปปรับปรุงได้แล้ว ไอ้เส้นความยากจนเนี่ยไม่รู้ท่านเอาอะไรมาคิด ทำไมมันถึงตัวเลขมันถึงต่ำ ปานชนิ นะคะ เมื่อพิจารณา ดูว่าสัดส่วนคนจนอันนี้ตามมาตรฐานของ ของสภาพัฒน์และเส้นความยากจนก็จะพบว่า สัดส่วนคนจนก็จะลดลงมากนะฮะก็จะเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของประชากร ทั้งหมด ลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ ลดลงมาเรื่อยๆก็เหลือเป็น เป็นตัวเลขที่น้อยลงแต่เป็นตัวเลขที่ดิฉันไม่ยอมรับเลย ไม่สามารถยอมรับได้ แต่ตัวเลขที่เรา ดิฉันได้ตรวจสอบสำรวจ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างนิ่งมา สามสี่ ปีมาแล้ว นั่นก็คือมีคน ที่มีรายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือนเนี่ย มันมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเท่านั้นเอง สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แต่อันนี้เราก็ต้องเข้าใจอย่างในครอบครัวมีสามคน สมมติมีพ่อแม่ลูก นั่นก็คือ ถ้าทำงานคนเดียวมันก็ต้อง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือนเพราะเฉลี่ยสามคนเป็นรายได้ ต่อหัว นะฮะ อันนี้นี่หมายถึงทำงานคนเดียว แต่ถ้าทำงานสองคน ก็นั่นก็หมายความว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็เฉลี่ย นะฮะเช่นถ้าไม่มีลูกก็ รายได้คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน มี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสังคมไทยเท่านั้นเอง รายได้หมื่นบาทขึ้นไปหมื่นบาทขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของสังคมไทย นะคะหมื่นบาทขึ้นไปมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าพัน บาทเนี่ย ลงมา มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสังคมไทย นะคะ มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสังคมไทย เพราะฉะนั้น มันน่าเป็นห่วงเพราะนั้นระหว่าง ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทลงมามี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นบาทขึ้นไปเนี่ยมี สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่าง ห้าพัน บาทถึง หมื่น บาท ต่อคนเนี่ย ก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นถ้าเราอนุมาน คนที่มีฐานะค่อนข้างสูงในสังคมไทย ถ้าเฉลี่ยหมื่นบาทต่อคนขึ้นไป ก็คือมี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามีค่อนข้างดีสักหน่อยก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เรนยังไม่ได้นับว่าที่เป็นมหาเศรษฐีนะเพราะ หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยต่อคนต่อเดือนมันไม่ได้สูงเลย นะฮะ หมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านับหมื่นขึ้นไปรวมแล้ว คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือส่วนชั้นบน ส่วนชั้นล่าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าพัน บาทลงมา ห้าพัน บาทลงมา ห้าพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่น บาท นะฮะ จึงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคือชนชั้นกลาง คือชนชั้นกลาง ถ้าเราบวกหมื่นบาทขึ้นไปก็เป็นคนชั้นกลางบน ก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนชั้นกลางบน ห้าเปอร์เซ็นต์ ชนชั้นกลาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนชั้นบนเลยก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสังคม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้ต่ำกว่า ห้าพัน มานาทีนี้ท่านอาจจะมองว่าอาจจะบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เอาละประมาณ ห้าพันห้าร้อย ก็เป็นไปได้เพราะว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขนิ่งมา สามปีละ ประมาณนี้นะเป็นตัวเลขที่ท่านท่องจำได้เลย ท่องจำได้เพราะมันเป็นการบ่งถึงสภาวะชนชั้นและเศรษฐฐานะในสังคม เพราะนั้นเมื่อเราจำแนกแบบนี้ นะฮะ การที่เรามีการที่พรรคเพื่อไทยมีนโยบาย ว่า ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาท ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนแต่ทำงานยี่สิบห้าวันนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ถึง นะคะ ก็ คิดแล้วก็คือ เจ็ดพัน กว่าบาท ถูกไหมคะ สามร้อยคูณ อ่า ไม่เขาก็ไม่ได้คูณยี่สิบห้าก็ถือว่า หายไปสี่วัน นะฮะหายไปสี่วันก็ยี่สิบหกก็เป็น เจ็ดพันแปดร้อย บาท เจ็ดพันแปดร้อย บาท นี่ไม่ได้เลี้ยงดูคนเดียวนะ สมมติภรรยาไม่ได้ทำงานคุณหารดูสิ เจ็ดพันแปดร้อย บาทก็เหลือ สามพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาท ก็เป็นคนที่อยู่เหนือเส้นความยากจนของสังคมไทยนิดเดียวแต่ ก็จัดเป็นคนจนนั่นแหละ จัดเป็นคนจนนั่นแหละนะฮะ สำหรับ ดิฉันเองถือว่าเส้นแบ่งความยากจนเนี่ยมันควรจะเป็น ห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน ไม่ใช่แบบที่ที่ ที่เขียน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทต่อคนต่อเดือนมันไม่ไหว เพราะนั้นนี่คือการยกระดับขึ้นมาระดับหนึ่งก็คือ เจ็ดพันแปดร้อย บาท เจ็ดพันแปดร้อย บาทหนึ่งคนมันก็แสนเข็ญ ดู เรียนดูตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทย ปรากฏว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นด้วย เรื่องค่าแรงสามร้อยบาท แล้วก็พบว่านี่ค่า ค่าจ้างของลูกจ้างค่าเฉลี่ยต่อเดือน ในภาคเกษตรกรรมมีค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทสามสิบสตางค์ แต่ถ้าภาคนอกเกษตรกรรมหมายถึงอุตสาหกรรมการค้าบริการ อันนี้รวมทั้งผู้บริหารด้วยก็ประมาณหมื่นบาทต่อคนต่อเดือน หมื่นบาทนี่ถ้าอย่านึกว่ามากนะสองคนหารก็เหลือ ห้าพัน ก็เป็นคนจนเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเขาสนับสนุน เขาสนับสนุนอันนี้ก็จะเป็นการยก ยกตัวเลข ยกตัวเลขของ หนึ่งต้องยกตัวเลขเส้นแบ่งความยากจน ยกตัวเลขของสัดส่วนคนจนว่า เป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่เราเรียน มองเอาไว้คร่าวๆก็ประมาณ ห้าพัน บาท นะฮะ ห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน ควร ถึงจะควรว่าเป็นเส้นแบ่งความยากจนของประเทศไทยถ้าคิดอย่างนี้ก็คนจนมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสังคมไทย และนี่คือโจทย์ของรัฐบาล ว่า ท่านจะแก้ปัญหาความยากจนอย่างไร เพราะแม้กระทั่ง สมมุติว่าจบปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วถ้ามีภรรยา ถ้าเกิดแต่งงานมีภรรยา แล้วภรรยาเนี่ยเกิดมีลูก ไม่สามารถจ้างคนเลี้ยงลูกได้ภรรยาต้องหยุดงาน แล้วเลี้ยงลูกสามคน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามหารก็เหลือ ห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือนนี่ก็คือจนสนิทเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเนี่ย ใช่มันอาจจะมากสำหรับนายจ้างเพราะว่า ตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นต้นมา เมื่อคำนวณอัตราเงินเฟ้อกับอัตราค่าจ้างแรงงาน ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้น ไม่ได้เพิ่มนะเงินเฟ้อมากกว่าหมายความว่าอะไรหมายความว่า รายได้เขาลดลง เพราะว่าเงินเฟ้อมันสูงกว่า การเพิ่มค่าจ้าง ขั้นต่ำ นะคะ นี่ นี่จึงเป็นเรื่องที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็สนับสนุน ทีนี้ ตัวเลข น่าสนใจอันหนึ่งที่ดิฉันอยากจะเรียน และโดยเฉพาะ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ได้เสียงโหวตจากแรงงานนอกระบบเป็นจำนวนมากและจากลูกจ้างภาคเกษตร เวลาดิฉันเข้าโรงแรม ที่หรูหน่อย บางครั้งจำเป็นต้องไปงาน บางครั้งก็เข้าไป บอกตรงๆว่าก็เข้าไปใช้สถานที่ในการพบปะ คนบ้างพูดคุยกับพวกคนต่างประเทศบ้าง นะฮะ แล้วก็อาจจะต้องเป็นที่ระหว่างพักเพื่อเปลี่ยน นะฮะบางทีออกจากที่ชุมนุมหนึ่งแล้วจะต้องไปพบ อีกโรงแรมหนึ่งอะไรต่างๆถ้าดิฉันพบแม่บ้าน พบคนเฝ้าประตู พบคนหิ้วกระเป๋าเสื้อแดงหมด แต่ว่าตรงกันข้ามนะถ้าไม่ใช่นี่ก็เป็นคนส่วนอื่น เพราะฉะนั้นที่ดิฉันอยากจะเรียนว่า พรรคเพื่อไทยได้เสียงจากคนรากหญ้า และแรงงาน ขณะนี้เมื่อท่านบอกว่าสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนท่านได้หัวใจแรงงานในระบบหมด ท่านได้หัวใจลูกจ้าง ของภาคราชการหมด ท่านได้หัวใจเขาไปเลย นะฮะท่านได้หัวใจเขาไปเลยแต่ยังมีส่วนหนึ่งคือแรงงานนอกระบบ คือแรงงานของ ไทยเนี่ยมัน ผู้ที่อยู่ในอายุแรงงานมันประมาณสามสิบเจ็ดล้านคน ประมาณสามสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นลูกจ้างในระบบประมาณสิบเจ็ดล้านคน อีกยี่สิบล้านคนเป็นแรงงานนอกระบบ และยี่สิบล้านคนแรงงานนอกระบบนี้ยิ่งไม่มีความมั่นคงเลย แรงงานนอกระบบทั้งหมดดิฉันเชื่อว่านะ ถ้าเขา เป็นไปได้เขาเลือก พรรคเพื่อไทยทั้งหมด เพราะนั้นดิฉันอยากให้ท่านดูว่าท่านมองเห็นหรือเปล่าว่า คนเหล่านี้แหละคือฐานในการสนับสนุนท่าน คนเหล่านี้คือฐานในการสนับสนุนท่านดิฉันหยิบปัญหาเศรษฐกิจคือการแก้ปัญหาความยากจนขึ้นมาพูดเป็นโจทย์แรกเพราะคนเหล่านี้คือ voter คือผู้ที่เลือกท่าน คนเหล่านี้คือคนส่วนใหญ่ของประเทศ นะคะ แรงงาน สามสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยมีคนที่เป็นนายจ้างอยู่ไม่มากหรอก เพราะแม้กระทั่งคนที่มี รายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน ก็มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นอนุมานว่าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกจ้าง นอกระบบและในระบบทั้งสิ้น นอกระบบยิ่งไม่มีความมั่นคงใดๆในชีวิต และคนเหล่านี้ที่เลือกท่านตั้งแต่ต้นก็คือสามสิบบาท รักษาทุกโรคเพราะเขาไม่มีประกันสังคม เขาเป็นลูกจ้างภาคเกษตรเขาเป็นแรงงานนอกระบบ ที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยถล่มทลาย ยี่สิบล้านคนคือแรงงานนอกระบบนี้เอง นะคะ แรงงานนอกระบบ อาจจะไม่ได้อานิสงส์ทันทีในเรื่องสามร้อยบาท ดังนั้นก็ฝากเป็นโจทย์ว่า จะมีอะไร ที่จะช่วยแก้ปัญหาความยากจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งของแรงงานนอกระบบเพราะคนเหล่านี้คือ voter คือคนที่เลือกท่านขึ้นมา ท่านจะทำอย่างไร เดินไปพบคนในกรุงเทพเนี่ย คนเป็นหมอนวดเขาก็บอกอาจารย์ คนมันเมื่อยก็นวดตัวเอง ไม่ยอมนวดคนนวดน้อยลง มอเตอร์ไซค์ เดินถามว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซค์มันต้องเท่าเดิมเขาบอกมันเดินครับอาจารย์คนเดินใช้มอเตอร์ไซค์ก็น้อยลง คือทุกคนลำบากหมด ดังนั้นไม่อยากจะพูดถึง การที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาพูดเรื่องเงินคงคลังมากมาย มันไม่น่าชื่นชมหรอกท่าน ท่านไปดูเรื่องหนี้สิท่านต้องจ่ายดอกเบี้ยปีละเท่าไหร่ ท่านต้องจ่ายดอกเบี้ยปีเท่าไหร่แล้วท่านมีเงินคงคลังและเงินสำรองมากมาย ในขณะที่ท่านต้องเสียดอกเบี้ยยับเยินเลย ไม่รู้ว่า จะตีโจทย์นี้อย่างไร ขณะนี้เนี่ยการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยมาก ท่านอาจจะบอกว่าขณะนี้นะฮะคุณอภิสิทธิ์ อาจจะบอกว่าโอ้ยเงินกู้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เพราะว่า จี ดี พี มันก็ขยาย แต่ต้องตอบด้วยว่าแล้วรายได้มีเท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไม่ถึงครึ่ง พวกที่เขากู้มากๆนะ รายได้รายรับเขาสูงกว่านะคะ ไม่ใช่แค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี อย่างนี้ เวลาพูดต้องพูดให้เต็มให้ครบด้วย ฉันอยากจะกลับมาพูดเรื่องปัญหาความยากจน นะฮะแรงงานในระบบและลูกจ้างตามข่าวที่ทราบก็คือลูกจ้างรัฐบาลก็จะได้ก่อน สามร้อยบาทแน่นเห็นด้วย ก็ควรจะได้ เพราะสามร้อยบาท เจ็ดพันแปดร้อย บาท ตามหลักสากล ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำมันต้องพอสามคนนะ สามีภรรยาลูกหนึ่งคน อันนี้เนี่ยคนเดียวก็ไม่พอยาใส่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเนี่ยนี่สามร้อยบาทนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ภาวะการจ้าง นายจ้างต้องปรับตัว ต้องปรับตัวจะอาศัยประเทศไทย เป็นฐานการผลิตที่ค่าจ้างต่ำ แรงงานราคาถูกกดเอาไว้ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมตลอดไปไม่ได้ เป็นภาวะที่เราต้องยกระดับฝีมือแรงงาน เพื่อให้เหมาะสมกับ ค่าจ้างด้วย เรียนเชื่อว่า ผู้ใช้แรงงานต้องการจะยกระดับฝีมือแรงงาน แต่สิ่งที่สำคัญนอกจากนี้ก็คือท่านจะแก้ปัญหาแรงงานนอกระบบอย่างไร นะฮะแรงงานนอกระบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเกษตรนี่คือโจทย์ที่ขอฝากเอาไว้ และโจทย์ที่ขอฝากเอาไว้ ในเรื่องในด้านเศรษฐกิจที่เป็นวิกฤตสำคัญเน้นว่าหลายคนคงรู้ คือความมั่นคงพลังงาน ความมั่นคงพลังงานมีปัญหามากท่านจะกำหนดราคาแก๊สอย่างไร ราคาน้ำมันอย่างไร ปัญหาที่ดิฉันพูดเรื่องความมั่นคงในการใช้พลังพลังงาน ก็คืออย่างที่ดิฉันเคยพูดนะ ว่า มีเรามีเหตุขัดข้องในการส่งแก๊สจากประเทศเพื่อนบ้าน แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ น้ำท่วมกาญจนบุรีเลยเพราะเราต้องเปิด เขื่อน ให้น้ำออกมากที่สุดเพื่อใช้พลังไฟฟ้า นี่เขาแกล้งซ่อมนิดเดียวนะไม่กี่ไม่กี่ ไม่กี่ชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งได้มั้ย น้ำยังท่วมหลายจังหวัดเลย วิกฤตพลังงานความมั่นคงพลังงาน จึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องตอบโจทย์เดนจะไม่พูดเพราะเดนรู้ว่ามีคนเก่งในพรรคเยอะ เดนฝากปัญหาสำคัญ นะคะก็คือแรงงานนอกระบบ ปัญหาการยกระดับฝีมือแรงงานเพื่อทำให้แรงงานในระบบเนี่ย นะคะ มีความน่าภาคภูมิท่านจะไปแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านในเรื่องค่าจ้างนั้นไม่ถูก นะคะท่านต้องยกระดับฝีมือแรงงาน ของคนไทย เพื่อที่จะไม่ใช่ไทยไม่ใช่แหล่ง ที่มาขูดรีดแรงงาน ที่มาขูดรีดแรงงานนะฮะเพราะว่า กลายเป็นแรงงานไทยไปเลี้ยง นะฮะที่อื่นเดนไม่เห็นด้วย ปัญหา การผูกขาดของการเกษตรอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นกลุ่มทุนใหญ่ในประเทศก็น่าสนใจ เดนก็ฝากเอาไว้และกลุ่มทุนใหญ่ทางเกษตรอุตสาหกรรม ก็จะมีเอี่ยวกับรัฐบาลทุกรัฐบาล เดนคิดว่าไม่ควรผูกขาด เกษตรอุตสาหกรรมควรจะเป็นกำลังหลัก ของประเทศนี้นะฮะ แล้วก็ควรจะมีการแข่งขันกันพอสมควร นะ ปัญหาอีกอันหนึ่งที่เกิดปัญหากับพี่น้อง มากมาย นะในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็คือปัญหาภัยธรรมชาติ ปัญหาภัยธรรมชาติเดี๋ยวดูเดี๋ยวก็ฝนแล้ง เดี๋ยวก็น้ำท่วม มีตลอดเวลาเลยทำอย่างไรจึงจะแก้ปัญหาภัยธรรมชาติอย่างเป็นผู้กระทำไม่ใช่เป็นฝ่ายถูกกระทำ นี่คือทุกข์ยากของพี่น้องรากหญ้า ผู้ใช้แรงงาน เฉพาะแค่นี้เกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจนั้นก็ขอฝากในวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ต่อไปก็คงจะต้องพูดเรื่องปัญหาทางการเมืองและปัญหาสังคมที่รอรัฐบาลอยู่เบื้องหน้า วันนี้ต้องขอลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
เราคนเสื้อแดงจะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน
พรางพรายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดังโคมทอง ทองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกคน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสัตดา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว ขอ ยกยื
ย ทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ย ทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นด้วยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง